อ้าว โลกเบื้องหลังเซฟแล้ว อะไร อะไรวะ พี่ อ้าว ฮะ
よく来てくれました。
เฮ้ย โอเค ไหนๆก็มาละเล่นสักหน่อยแล้วกันนี่ แล้วก่อนน้องเดี๋ยวพี่กระแซง โดนลูกค้าก็จับบอสซะ บอสอะไรวะ เสียเวลาชิบหาย
私、実はあなたのことを待っていたんです。なのに、先にゲームを。来てください、こちらへ。
ขอโทษครับขอโทษ
指輪を見せ、少なくとも、私は正常です。
อย่างน้อยที่สุด
他のミタとは違って。それに、この辺りでは、私が一番親切な人だと思いますよ。このままにしておくわけにはいきませんよね。彼女は人殺しです。早く止めなければ。はい。コアを探しましょう。そこに全ての問題の解決策がある。そんな気がするんです。ミタたちは何らかの理由でコアルームに入れないんです。私も外からしか見たことがなく。ですが、プレイヤーなら中に入れます。あなたは一人のプレイヤーとして、それができると信じています。一緒に計画を立てませんか？
วิ เราเลยทำอะไรได้ เราจะคุยเรื่องแผนได้หรือยังนะ
よかった。では、これから。かぶっているので、私は彼女のことをキャッピーと呼んでいます。
แคปปี้ก็ได้
私たちは
มิตรแคปปี้
彼女と一緒に計画を練っていました。狂ったミタについてです。歓迎しますよ。
ไรมั้ง
ヤッホー。君は私の新しいプレイヤー？なんて名前？ちょっと待って、キャッピー。あなた、私のことを覚えていないの？え？君は一体誰？
แหม
ここまでですね。
เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับเจ๊
事態計画とは全く違う方向へ。彼女はうるさい代わりに頭の回転は早いんです。
พยักหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
少し考えさせてください。私にはわかります。彼女を殺したんです。もうお気づきかと思いますが、ミタは死ぬと再起動されるんです。そして大切なことを全て忘れて初期設定にリセットされます。言い換えれば全て台無し
อ้าว
です。お待ちを。ピコン、ひらめきました。いいですか？あなたには
คุณข้ามมายังเวอร์ชันอื่นๆเพื่อไปให้ถึงแกนกลาง
別のバージョンに行ってもらいます。そう、コアへと全速前進。
ไว้เดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหม
わかりましたか？
เข้าใจครับ กัปตัน เดี๋ยว
全部聞いたよ。何が起きてるかはわかんないけど面白そうじゃん。多分私が誰なのかはわかるよね。私はミタ。まああのミタとは全く別だけど、言ってる意味わかるよね。私にはほら、かっこいい帽子、それにじゃじゃーん、かわいい手袋。それだけじゃないよ。超絶キュートなエレキギターも。これ大好きなんだ。
แล้วกูต้องรู้ไหมน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โบกซะ
え？君って冗談も言うんだ。他のも何か脱いだ方がいいってこと？
ฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับน้อง เนาะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ほら、
อ๋อ
立って一緒に遊ぼうよ。
อ่า เนี่ย อ่า
一緒に踊ろうよ。
เนี่ย
まずは
จะต้มจะผัดหรือจะทอดกันดี ไม่ไม่จะเล่นจะเล่น มาครับน้องเดี๋ยวพี่โชว์เองมาสเต็ปเนี้ยอะไรวะ A S D เนี่ย อ่า อ้าว What the fuck อ๋อ ตรงตรง เอ้ยเริ่มใหม่ได้ป่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้ป่ะ
座ってみたら？それでお尻を振ってボタンを押すの。きっとその方がマシだよ。
อ้าวอีนี่ได้เล่น เจอกู เกมหน้ามึงเจอกู มาเลย
<laughs> 私、このゲーム大好きなんだ。でも道具が足りないね。私のインベントリに入ってるよ。ちょっと待って。
อะไรขวาน ปืน
まあ
น้อง
知ってると思うけど、18 禁のゲームじゃないから。
อย่า ให้มีคนที่สอง
じゃあゲームを始めよっか。ゲームが何なのかしら。
เฮ้ยไม่เอาอะไรดีมามึงตอบดีๆ ตั้งแรกกับน้อง
やるね。
โอกาส1 ใน 2เพราะงั้น ไม่กดเลย อ้าว มึงปากดีเหรอปากดีเหรอถามพี่ตาปากดีไงเกมเมื่อกี้อะ ขออีก
そうだよ。
ขออีก
行こう。
ขออีก ขออีก เฮ้ยมึงถามอะไรมึงถามอะไรเนี่ย มันก็รู้อยู่มึงอยู่ในเกมมึงของจริงได้ไง
リンゴ？待って待って、中は見ない方がいいよ。秘密にしておこう。秘密は秘密だから。ひ、み、つ。
ยิงพูดยิงไปไหมยิงพูดอยากรู้อะ น้อง เปิดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะ หลายคดีแล้วนะน้อง
それではこちらへ来てください。残念ですが、あなたは一人で行くしかありません。私は先に現状の全体像を把握しなくては。計画は完璧だったのですが、今の状況は最悪です。準備していたものがどこにあるのか早く探さないと。私が見つけてみせます。まだ装置を再構築できるかも。ですが、一刻の猶予も許されません。狂ったミタはこの場所を知っています。ここに長くとどまるのは危険です。幸運を祈りますよ。また後ほど。
อ้าว ได้เลยครับน้อง
バイバイ。
เอาไว้บ๊ายบายนะครับน้องเจอกันขอให้โชคดีนะจ๊ะจุ๊บๆอ้าว 1.3 แม่น้องแม่น่ารัก วังวน เอ๊ แปลกๆแล้วนะน้อง อีกแล้ว ไอ้น้อง ไอ้น้อง จะทำงาน What the fuck เสียงอะไรวะ ขอสักทีดิ หยิบมาสักเล่มหนึ่งได้ไหมป้องกันตัว ไอ้เชี่ยนี่ เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะนะ เฮ้ย ไม่เจ็ด อ้าวอาวุธเจอกู สวัสดีครับ นี่ มีอีกตัว ใจเริ่มไม่ดีแล้ว ปล่อยเรียบร้อยปล่อยอะไรวะ เฮ้ย น้อง มาคุยกันน้องแหม ถึงใคร อ้าว What the fuck อะไรวะให้วิ่งทำไม ให้วิ่งทำไม ไม่รู้ มา
待って、行っちゃうの？
แย่ใช่แล้วหนู ฉันจะไปจากที่นี่
古いバージョン、どうして他のところに行っちゃうの？ここに残ればいいよ。私の二人目のお友達になって。
คนที่สอง ฮะ แล้วคนแรกอะน้อง
プレイヤーとよね。一緒に遊ぼう。もし私に力が残ってたら一緒に遊べたのに。
Yeah จะเย่ทำไมวะ
お友達どんどん少なくなってるの。もうあと一人しかいない。悲しいよ。プレイヤー、新しいお友達になってくれる？
โอ้
辛い。
ถ้าน้องอยากให้พี่เป็นเพื่อนแล้วก็ได้นะ
お家？プレイヤー、すっかり人が変わったみたい。腕も短いし、怖い顔もしてない。プレイヤー、すっごく優しくなった。プレイヤー、私を残してどこかに行く。
โอ้น้อง
それが私の運命。
อ่ะอยู่ที่นี่ก็ได้
今日は絶対に助けてくれないよ。
ดูทรงที่นี่ก็น่าจะปลอดภัยดีมั้งพูดไปงั้นแหละไปละบ๊ายบาย
そっか。
โอเคเลย ไปแล้วนะ ไปจริงแล้วนะ ต่อไปจริงแล้วนะอยู่คนเดียวได้ไหมอยู่คนเดียวได้นะสัญญาก่อนนะสัญญานะสัญญาใครมาใกล้เอามีดจ้วงเลย อย่าถามชื่อไม่ต้องพูดอะไรจ้วงเลยพี่แนะนำ ดูแลตัวเองด้วย อย่างน้อยเองก็มีแขนข้างหนึ่งวะ อ้าว เดินนานๆระวังเมื่อยนะลูกพี่ไปแล้วนะ โอเค
どうして他のところに行きたいの？
เอ้ยตกใจ ฮะอะไรวะคุณอัพผ่านทางออกแล้ว
急いでるんだね。
นี่เหรอ เราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ที่โดดจากที่สูงเนี่ย ไอ้สัส เฮ้ยคุณน่ะโอ้จีบี แน่นอนครับน้อง ฉันว่าคุณจะตัวเล็กกว่านี้ คุณตัวสูงใหญ่มากๆไม่สาวฉันเลย นี่คุณเจ็บไปเนี่ยเฮ้ย น้อง พูดอะไรดูขนาดตัวเองด้วย เดี๋ยวเจอของใหญ่ อ้าว อ๋อมันคือกุญแจ ก็คนพิเศษไงแหม ทำไมจะไม่ช่วยล่ะ แต่ที่เว้ย คุณเผื่อเปิดที่ไหนกันไม่รู้ นะ thank you เลยด้วยซิสเตอร์ แหม หนึ่งคำก็ตัดทึมสองคำก็ตัดทึมคนเราอะ แหม แหมตะทึม